บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่ 4 อัน-นิซาอฺ สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 176 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 36
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
คำแปล และจงเคารพภักดีอัลเลาะห์ และจงอย่าตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ และจงปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ของสูเจ้า และต่อญาติสนิท และเด็กกำพร้า ผู้ขัดสน เพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด และเพื่อนบ้านที่ห่างไกล และเพื่อนข้างเคียง ผู้เดินทาง และทาสที่อยู่ในความครอบครองของสูเจ้า แท้จริง อัลเลาะห์มิทรงรักผู้โอหัง ผู้คุยโว อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 6-2 ของประโยคที่ว่า และจงเคารพภักดีอัลเลาะห์ และจงอย่าตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ และจงปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ของสูเจ้า และต่อญาติสนิท และเด็กกำพร้า ผู้ขัดสน เพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดและเพื่อนบ้านที่ห่างไกล และเพื่อนข้างเคียง อัศซอฮิบิลจันบิ ที่ถูกใช้ในตัวบทภาษาอาหรับ อาจหมายความว่าเพื่อนใกล้ชิด และอาจหมายถึงบุคคลที่เดินทางร่วมไปกับใครคนหนึ่งคนใด ในเวลาใดก็ได้ด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่น เขาอาจจะร่วมเดินทางไปกับใครคนหนึ่ง ในถนน หรือในรถประจำทาง หรือในรถไฟเป็นต้น ถึงแม้ว่าจะเป็นการร่วมทางกันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเช่นนั้นก็ตาม มันก็เป็นสิ่งที่คนเจริญแล้วจะต้องปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมทางอย่างดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ และจะต้องไม่สร้างความยุ่งยากลำบากใจให้แก่ผู้ร่วมทางด้วย จบอายะฮฺที่ 36 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาซัยยิด อบุล อะลา เมาดูดี แปลโดยบรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 346 ถึง 347 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ